<coughs> เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะผมนะกำลังเข้าเกมอยู่แป๊บหนึ่ง <laughs> รีบอัดไปหน่อยครับผมก็ตอนนี้ฝนตกนะครับคุณผู้ชมครับเย้ยก็อยู่กับงานกำลังปีนกองดินอยู่นะคุณผู้ชมครับตอนนี้ ไปลุยกันต่อครับผม ผมจะปีนให้ได้อะผมไม่สนอะ ผมจะทำอะไรผมต้องทำให้ได้นะครับ อืดเอาเอายังไงเอา ผมจะปีนให้ได้อะ เอายกชีพหายยกบูมไม่ได้อีกอ่ะเอายกได้ละ มาผมไม่ยอมไหลลงหรอกมายึบฮึบอึบผมไม่ยอมไหลลงหรอกเอ้ยเดี๋ยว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  โอ้อะไรวะเนี่ยไอ้ต่อจากวิดีโอที่แล้วเลยนะผมก็อยู่กับงานเปิดเมือง อี พี ที่สามแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับนะสาม อี พี ยังไม่ได้ทำหาเอ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับผม สาม อี พี เนี่ยยังไม่ได้ยังผมยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยเนี่ย อ่ะ เอายังไงเอา ยังไงเอา เฮ้ยมันจะติดมันจะติดเดี๋ยวเดี๋ยวมันบั๊กมันบั๊กรถคันนี้มันบั๊ก ต้องใช้หลังบุกี้นะครับผม ทำไมมัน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 ไม่ขึ้นวะ มันจะลื่นบ้าลื่นบออะไรเนี่ย ถ้าผมปล่อย control เนี่ยมันจะไหลตกปะเนี่ย โอ้ สภาพ อืดไปดิพี่ก็เดินขึ้นบืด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 แล้วก็แล้วเนี่ยมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่มันอะไรของพี่เนี่ยพี่เออเออขึ้นมาเออนั่นแหละเอา จะจะหยุดทำไมนะ จะหยุดทำไม ขึ้นมาดี โอ้พระเจ้าเอ้ย แล้วพี่จะหยุดทำไม ไอ้บักฮาเนี่ยไหมอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออผมไม่ได้ด่ารถนะ ผมยังไม่ได้ปล่อย control เลยนั่นน่ะเอาอย่างนั้นผมก็ทำงานกับ control ถอยหลังอยู่อย่างนี้แล้วกันนะ อ่ะเออ โอ้แล้วล่วงอีกใช่ไหมเนี่ย จะล่วงไหมเนี่ยเอาสมมติถามตรงๆพี่จะล่วงไหม อ่าจะล่วงก็ล่วงล่วงก็ช่างมันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ ไป นี่จะถ่ายสองภาพเพื่ออะไรวะเนี่ย เอ้ยหินก้อนยังใหญ่ <laughs> หินก้อนยังใหญ่แม่งนี่มันหินหรือโฟมเนี่ยโอ้โหไม่มีความหนักแม้แต่นิดเดียวเลย โอ้นี่มันหินหรือโฟมเนี่ยพี่เอ้ย มันหินหรือโฟมเนี่ยผมถามหน่อย อ๋อพี่ไปอยู่ข้างล่างก่อนนะ เดี๋ยวค่อยยกขึ้น มันยกได้ป่าวะรถคันนี้ยกได้ป่าวะ ไม่ยกได้นี่หว่าคุณผู้ชม ยกได้นะ รถขุดคันนี้ยกได้นะไม่ธรรมดานะ ยกเอาไปไกลๆก่อนเลย ไปไกลๆก่อนอึ๊บ เปิดไฟหน่อยดิมืดจังวะ อันนี้มันกลางวันหรือกลางคืนเนี่ยพี่โอ้ ไม่บอกไม่รู้นะว่ากลางวันเนี่ยพี่อย่างมืดเลยพี่ ฝนตกนะครับผมคุณผู้ชมผมไม่แน่ใจว่าเสียงฝนเนี่ยเข้าไปกับไมค์หรือเปล่านะแต่ว่า ห้องผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเงียบแล้วก็เก็บเสียงได้ดีนะครับก็ไม่น่าจะได้ยินอาจจะได้ยินแต่ก็ไม่น่าจะได้ยินแรงหรอก ไปเดี๋ยวผมเดินทางต่อเลยนะผมเสร็จผมละที่ตรงเนี้ย เอาเฮ้ยขึ้นไปดีเนี่ยตรงนี้ที่ดีๆเนี่ยก็ไปยืนดีเนี่ย เอาเอาเอา ก็ที่ดีๆก็ขึ้นไปดีเนี่ย จะบอกนะว่าร่วงอีกเนี่ย เออ คือมันไม่เหมือนภาคคอมไงคุณผู้ชมเพราะว่า คือภาคเนี้ยเวลารถขุดเหยียบอ่ะก็คือดินมันอยู่ท่าไหนมันก็อยู่ท่านั้นอ่ะโอ้โหนี่ขนาดผมกดเดินหน้าอยู่นั่นอ่ะ คือผมกดเดินหน้าอยู่แม่งร่วงกันยังไงแบบร่วงกันอย่างนี้เลยอ่ะ คือ อ่า มันไม่เหมือนภาคคอมอ่ะโอ้ อ๋อขึ้นไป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  ขึ้นไปขึ้นไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย เร็วๆพี่เร็วๆ เพราะถ้าเราอยากไปเอาหินลงเราก็ต้องขึ้นไปเอาข้างบนน่ะคุณผู้ชม ถ้าเราอยากเอาหินน่ะ แล้วดูลวดลายยักลายอะไรเนี่ยโอ้ ลายอะไรวะเนี่ย ลายพญานาคหรือเปล่าโอ้ตากดินก็ไม่ได้ เอาหมุนไม่ได้เอารถหมุนไม่ได้เอา ติดหินเหรอ ไปขึ้นไป ไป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 คือเกมมันดีนะคุณผู้ชมเกมเนี้ยคือ แต่ระบบมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนี่ยการเหยียบไอ้ดินเนี่ยมันควรที่จะเหยียบแล้วยุบนะผมแต่ก็เหยียบแล้วไม่ยุบ นะครับผมคือเกมมันดีมากนะครับ แต่ว่า ระบบมันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะโอ้โหแล้วดูมันเลี้ยวมา เลี้ยวมาเองเลยนะครับเนี่ย อ๋อมึงจะไปไหนเอากูจะบอกนะว่าคว่ำเนี่ย โอ้ลืมเปิดปิดแจ้งเตือนอีกอันนี้ผมเปิดหมดอ่ะอ่า ไอ้นี่ก็ยังมีแจ้งเตือนอยู่เนาะ เป้าหมายหลักคือไม่อยากให้มีมันมีแจ้งเตือนเอาปิดแม่งเลย <laughs> อุ้ยตัวดี อ๋อ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปรับอันนี้ก่อนนะคุณผู้ชมให้มันมืดให้มันสว่างก่อนนะ ผมรู้สึกว่ามันมืดซะเหลือเกินนะครับ อ๋อมันคือมันมืดมืดจริงๆอ่ะ แล้วนี่ผมจะขึ้นไปได้ไหมเนี่ย แล้วแม่งแบบเมื่อกี้แบบไหลลงมาเองเลยอ่ะ ผมงงมากเลย อ๋อเราต้องขึ้นเฉียงๆใช่ไหม แต่บางทีอะมันต้องมันก็ต้องมีเหลี่ยมขึ้นอยู่นะครับ ดูมันไหลมา เออความไหมเนี่ย ความไหมเนี่ยความไหมเนี่ยไปไปไปขึ้นไปก่อนโอเค ขึ้นไปได้แล้วค่อยว่ากัน ไอ้ก้อนหิน ไอสัตว์สัตว์ตัวนั้นผมอยากขึ้นไปหามันมากเลยว่ะมันหายยังวะ ยังนี่ว่าคือผมขึ้นไปหาได้ปะเนี่ย ไอ้มันเดินไม่ได้เว้ย <coughs> หนาในภาคคอมยังไม่มีสัตว์เลยแต่ในในนี้มีนะครับ อ่าเอาลงไป เอาเฮ้ยบุ้งกีติดกันอีกเอา เอาบุ้งกีติดกันอีก โอ้สภาพ โอ้สภาพรถผม ไปผมจะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับทีนี้ ไป ดูที่ว่าเราจะล่วงไหมถ้าเราล่วงไปฝั่งนู้นนี่คือตกข่าวนะคุณผู้ชม หาทางมายากมากนะครับ ปึ๊บนะเฮ้ยอย่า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 ไปทางนู้นอย่าไปทางนู้นไอ้หนู อย่าไปทางนู้นอย่าไปทางนู้น <laughs> อย่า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 งานยากเลยนั่นน่ะ งานยากเลยนะ งานยากเลยนะไอ้หนูอย่าไปอย่าไปเลย ไป ทับรถทัวร์อื้อหือ โอ้ สุดยอดเลยว่ะคุณผู้ชม งานนี้ดีนะครับ มันมีจะมีงานใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ก็ติดตามชมไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับน่าจะหลายเดือนอยู่ ซึ่งผมเล่นเนี่ยผมเล่นแบบสไตล์ผมเลยนะครับ ก้อนหินครับผมเราอาจได้กี่นาทีแล้ววะเนี่ย ก้อนหินแปดนาทีโอเคเดี๋ยววิดีโอหน้ามาเอาหินลงแล้วกันนะครับเอ้ยหินขึ้นหินขึ้น รถคันนี้อัปเดตใหม่ปรับปรุงใหม่ดีกว่าเดิมนะครับผม แอดลาสคันเนี้ย ทะลุปะเนี่ยทะลุเหมือนเดิม ดันได้ปะเนี่ยอู้ดันไม่ได้เลยว่ะ โอ้โหอาร์มมาดันไม่ได้เลยแรงอาร์มเนี่ย พี่รถขุดจริงปะเนี่ยพี่เอ้ยมัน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 แรงน้อยจังวะเนี่ย แสงไฟอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมอ๋อปิดก็ปิดก็เจอเปิดก็เจอ อ่ารถคันนั้นปล่อยมันอยู่บนกองดินไปนะครับผม นี่อันนี้เป็น เอ่อ ก้อนหินนะครับ หินอย่างใหญ่เลย โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้นะครับผม ชึบ ชึบอ่าชึบ ชึบอ่า ชึบ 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 ไปอย่างยากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปเอารถลากมาใส่นะครับใส่หิน โอ้โห โอ้โห ค้ำบิดได้ป่ะรถรถคันนี้ค้ำบิดได้ป่ะ ไม่ได้นะ control อย่างยากเลยคุณผู้ชม ชึบอ่ะชึบ ชึบ โอเค นะผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะผมสวัสดีครับ